ร้อมแหละแม่ไปเลย
ยังไงนะไม่เสร็จเลยเหรอ
มีใครนะคะคนดีเสร็จหมดแล้ว
โอเคนะคะห้าสี่สามสองอ่ะนมหนึ่งสามเจ็ดดีกรีค่ะเป็นยังไงคะนมตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นนมทางเลือกอันดับหนึ่งนะคะ
อืม
อ่า
ก็เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะ
เออ
ในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่า เอ่อ จริงๆ อย่างที่พูดบนเวทีเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือว่า เอ่อ รู้จักตั้งแต่ตอนที่
พี่หวานพี่หวานพี่หวานเดินขึ้นไปถ่ายบันไดเลื่อนตลกมาก
เริ่มที่จะมา เริ่มที่จะมาแบบสนใจเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็เริ่ม เอ่อ สนใจเรื่องทานคลีนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ก็ ก็เห็นอยู่ในท้องตลาดมานานมาก แล้วก็จนกระทั่งช่วงนี้เนี่ย ช่วงที่กลับมาดูแลตัวเองจริงจังละก็มาโฟกัสมากขึ้น
อืม
แล้วก็มันก็เป็นช่วงจังหวะเวลาพอดีเลยที่เรากำลังแบบเหมือนอยากปรับไลฟ์สไตล์เราให้มันเป็นไปในทางแบบ
อ่า
อืม
ว่า healthy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เห็นบอกว่าวัตถุดิบใดเอ่ยก็คือนำเข้าแบบ
อืม
อ๋อต่าง
ล้วน
ใช่ค่ะ
ประเทศ
ก็คือว่า เอ่อ คือเขาคั้นจากเมล็ดเต็มๆ
ๆ อืม
ไม่ได้มาจากหัวเชื้อค่ะ คือจากเมล็ดแล้วก็มาเป็น
ลงกล่องเลย
มาเป็นนมเลยใช่
นี่ไงเออ
อืมมันมีสองสูตร
ใช่
จริงๆมีหลายสูตรค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่ เอ่อ ชมมาเปิดตัวก็คือจะมี เอ่อ อัลมอนด์สูตรไม่ผสมน้ำตาล
แมคคาเดเมีย
แล้วก็แมคคาเดเมียค่ะ
อืม เออ วันนี้พี่ชมโชว์การ
อืม
ทำเมนู
เป็นแบบ เมนูพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ หมูเลยว่าปั่นทุกวันอยู่บ้าน
เออ
<laughs> เออ แต่ว่าปกติเราจะปั่นแบบสุขภาพสุขภาพไปเลยอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ อยู่แล้ว
ก็จริงๆก็ช่วง ช่วงเนี้ยค่ะ คือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตั้งแต่กลับมาจาก แอล เอ ก็คือปั่นแหลกเลยอะค่ะ
อ่า
เพราะว่าก็ เอ่อ อย่างที่บอกคือมันก็ทดแทนมื้ออาหารได้ด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ได้อยากจะได้สารอาหารอะไร อยากจะได้คุณประโยชน์จากอะไรก็ใส่มันลงไปในนั้น แล้วก็แล้วก็ปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ร่วมเหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบคนรักสุขภาพเลยไหมคะพี่
ก็ ก็เหมาะค่ะ จริงๆก็จริงมัน เอ่อ จริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่แพ้นมวัวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าชมว่าเราควรจะทานอะไรให้มัน ให้มันหลากหลายอ่ะ อืมคือโปรตีนที่เราได้เนี่ยมันก็ควรจะมาทั้งจากเนื้อสัตว์
อืม
มาจากสัตว์
อ่าค่ะ
แล้วก็มาจากพืชอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอะไร
อืม
อีกหนึ่งทางเลือก
ที่ที่ตอบโจทย์ใช่ มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ
อืม
อืมอ่ะ
ค่ะ ครบถ้วนให้คุณแม่ฝากค่ะสำหรับ
ฝากแล้วกันค่ะใครที่สนใจอยาก
ฝากกับคนที่สนใจจ้า
healthy แบบเราบ้าง
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็นม หนึ่งสามเจ็ด นะคะ ก็เป็น เอ่อ นมทางเลือกอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับคนที่รักสุขภาพ อยากจะควบคุมน้ำหนักนะคะ หรือว่า เอ่อ หรือว่าเป็นใครก็ตามเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยค่ะ ฝากด้วยค่ะ
อืม
อ่ะคุณแม่เดินหน้านิดนึงนะคะ
พี่ชมเดินหน้านิดนึงค่ะโอเ
คุณ
จ้ะ
อ่ะ
ค
แม่ค่ะตรุษจีนหลายๆคนว้าวซ่าเหลือเกินกับซองเซิงที่ได้มาค่ะคุณแม่
ถามถึงตรุษจีนค่ะ อ่ะตั้งตั้งแต่ซองตั้งแต่ซองแล้วมีการทำเป็นรูปเด็กๆเต็มไปหมด
อ๋อค่ะ
เออ
ค่ะ
เป็นไง
<laughs> ซองเปล่าค่ะ
เอาไปซองเปล่า
แจกซองเปล่า
เออพอคนคนได้เขากรี๊ดกันไหมคะคุณแม่
เออ
ก็แหมเป็นเราเราได้ซองแดงเราก็ดีใจค่ะ
เออ
มันก็
อืม
ซองอะไรก็ได้ค่ะค่ะ
เออก็ตามธรรมเนียมไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อ่าพนักงานทุกคนได้แล้วเราล่ะคะ
เออ
เรายังไม่ได้เลยนะ
เออ
อันนี้คือทวงออกสื่อ
<laughs> เออ
แล้วยัง
แต่
ป้าต้องให้แม่เท่าไหร่คะแม่โดยปกติ
มาหรอกที่ทุกวันนี้ให้ก็มากแล้วค่ะมากพอแล้วค่ะแต่ว่าจะให้อีกก็ได้
เออ เออ
เออแต่ทุกปีทุกปีเขามีให้ตลอดนะ
ก็ไม่นะก็ปกติตรุษจีนเออตรุษจีนเราก็จะข้ามๆกันไปเลย
อืม
เอ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่แต่
อ
แต่ปีนี้ควบกันเลยกับวาเลนไทน์ด้วย อาจจะต้องพิเศษในวัน
ค่ะ
สองเด้งไหม
ยังไง
พุธนี้
คะ
ดีไหมคะ
ไหมคะ?
เราต้องรอดูเนาะ
อ
เออ
แต่ว่าเราคาดหวัง
า
<laughs> เอาจริงๆอะปูเนี้ยไม่ได้คาดหวังอะไรมากอะเพราะว่าเออ
เออ
ก็ต้องบอกว่ากับชีวิตทุกๆวันมันก็ มันก็ดีมากๆแล้ว
อืมจริง
อืม
ๆอย่าง
ค่ะ
อย่างทุก ๆ ปีมันก็จะมีโมเมนต์แบบน่ารัก ๆ ปีก่อนก็มีแบบอะไรนะ ที่เอาดอกไม้ไปให้ ที่ตอนออกกำลังกาย ใช่ไหมคุณแม่เออ
อ๋อค่ะเอ้ยอันนั้นวันเกิดวะ
อันนั้นวันเกิดใช่
เออ
เขาก็จะทุกเทศกาลอะไรอย่างงี้ไง
แบบหลายๆเซอร์ไพรส์
ค่ะ
อืม ปีนี้คุณแม่คาดหวังอะไรไหมคะ สวนดอกไม้ในบ้านไหม?
อ๋อไม่ไม่ไม่เปลือง
<chuckles>
ค่ะ
เออ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นค่ะก็
เออ อืม
มีให้ก็ดีใจถ่ายรูปลงไอจีเออ
เออ
อืม
แค่นั้น
แต่เหมือนแม่ request ไปแล้วเหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าของมันชิ้นใหญ่
อ๋อจริงๆเขาอยากรู้อยู่แล้วว่าชมอยากได้อะไร
อืม
แต่ว่ามันก็ คือมันไม่ใช่เรื่องของราคาไม่ใช่เรื่องของอะไรแต่ว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องทางเทคนิคอะที่ทำให้มันแบบมันยากอะเออ
อืม
ซึ่งเหมือนพี่ยูก็รู้ไปแล้ว
ยูก็รู้ยูก็รู้
แล้วเข้าใจไหมคะ
อืม
เขาไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันคืออะไรเขาไม่เก็ตหรอกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะเออเขาก็แกรู้แหละว่าชมอยากได้อะไร
เออ
พ่อ
เออ
เออ
ตอบรับไหมคะ ตอบรับไหมคะ
ก็รับทราบ
เอ
<chuckles>
เออรับทราบเขาก็อยากได้
อ
อืม
เออถ้าได้มาก็ได้ใช้ด้วยกัน
เออ
เคลียร์พื้นที่เลยไหมคะวัน
เคลียร์พื้นที่โอ้ยเคลียร์นะง่ายแป๊บเดียว
เคลียร์รอหรือยังคะ เออ
เออ
ก็คือรอสิบสี่เลยว่าของมาถึงบ้านไหมอย่างเงี้ยค่ะพี่ชม
ชมว่ายากอะจริงๆนะชมว่ายากใช่
ยาก เออมันมันยากที่อะไรคะแม่คะ
เออ
เออ มันยากที่ ทั้งขนาดทั้งการที่บ้านเราอยู่สูงแล้วก็พื้นที่ที่ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ maintenance อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อุปกรณ์ออกกำลังกายเหรอ
อะ
แนวแนว
อะไรแบบแบบนั้นเห
เออ
นั้น
รอแม่
เดี๋ยวถ้าวันไหนได้เดี๋ยวก็รู้เอง
เออ
ใช่
ก็คุณแม่บอกไม่คาดหวังแต่ชาวเน็ตคาดหวังค่ะอยากมาว้าวซ่ากับแม่เพราะเตรียม
อืม
อ๋อ
กรีดทุกเทศกาล
ค่ะแม่ก็อยากได้ค่ะแม่ก็อยากได้ใช่
เออ ก็ต้องรอลุ้นเนาะ
ใช่
อ่ะถึงความน่ารักของน้องเกลที่แบบ
ค่ะ น้องเกลค่ะ
เป่า birthday กันทั้งคู่
อ๋อค่ะใช่
เป่า birthday บรรพบุรุษ
<laughs> เออเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
เออ
ค่ะ
หรือเขาเห็นเทียนแล้วเขาก็จะเตรียม birthday ตลอดเลยค่ะพี่ชม
ใช่ก็อาจจะเป็นแบบเหมือนช่วงนี้เริ่มไปงานวันเกิดเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นเทียนก็
อ่า
เป่า
จะเป่าค่ะ ก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่า
เออ
เอ่อวันเกิดเนี่ยมันต้องมีเจ้าของวันเกิดด้วยนะ
อ่
เออ
อะไรเงี้ยคือเห็นเทียนก็คือจะเป่าไม่ไม่ได้เข้าใจว่ามันไม่ใช่วันเกิดตัวเอง
า
เออ
อืม
ยังยังไม่เข้าใจค่ะแต่เห็นเทียนก็
เออ
เออ
birthday หมด
อืมแต่ตอนนี้หลาย
เออ
ๆคนรอบ
ไหว้เจ้าด้วย
รวมถึงไหว้เจ้าด้วย
เออคนรอบข้างตอนนี้โดนตกไปหมดเลย
เออแต่น่ารัก
พี่ พี่ชมรู้สึกไงบ้างคะกับลูกสาวคนนี้
ค่ะ
เป็นดาวไปแล้วตอนนี้ รู้ยังใครฆ่าอารยา
เออ เอบิเกล
ค่ะก็ แล้วเหมือนเขาแบบเขาชอบตกด้วยนะดูดูทรงอ่ะเหมือนแบบเหมือนตั้งใจตกอ่ะอืม
อืม
ยังไง
อ๋อ
แบบแบบดูเหมือนเหมือนนางรู้อ่ะเหมือนนางรู้
คะแม่
เออ
อ่ะว่านางต้องทำยังไง
เออเหมือนนางจะ
ต้องเข้าหายังไง อย่างงี้เหรอคะ?
เออเหมือนนางรู้ว่านางต้องทำยังไงให้แบบ
คน
คน
ให้
เอ็นดู
รัก
คนมาอุ้มนางหรือว่าแบบอะไรเงี้ยเออ
เออ
อืม
เออ
เรียกว่าเป็นสายแบบว่าสายอ้อนใครเห็นก็ติดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่คือเหมือนจะไม่อ้อน
ค่ะ
แต่ว่า จริงๆ อ้อนแบบเนียน
อ่า
เหมือนเป็นแบบคนที่เข้ากับคนง่าย
อ่า
ๆถ้าอยากจะเข้า
อ่
อืม
มีมีล็อกเป้าหมาย
า
มีใช่ใช่
อ่า แต่เขาบอกว่านางมีเสน่ห์อะไรเงี้ยใครเห็นก็เอ็นดูอะไรเงี้ยแม่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็ตกแหละค่ะก็
ตกอ่ะ
เออ
แอบตกใช่
เหมือนอย่างแบบเกมน้อง
เออ
เรียกว่า
ย่าวันนั้นไหมคะ
น้องย่า
เออ
ประมาณ
เออน้อง
พี่ชมเอ
นั้นประมาณนั้น
ย่า
เออ แบบว่าเขาแบบเล่นด้วยกันน่ารักมาก พี่ชมเห็นบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ?
ค่ะ ก็ เราเห็นแล้วก็ นึกในใจว่าเออมันก็รู้นะว่ามันต้องตกใคร
เก่งอะเก่ง
เออ
เข้าใจป่ะ
เออ
เออเขาก็รู้นะว่าอืมใครแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ นางล็อกเป้าแม่น
พี่
ใช
จริง
ย่าเลยเน่าะ
ใช่ใช่
เออ
เออ
แล้วมีเป้ามีผู้คำมีเป้าหมาย
เออ
ใช่คือเออเขารู้อ่ะเด็กเขารู้อ่ะว่าใครเป็นใคร
อืม
เคยเจอพี่ย่าครั้งแรกเลยไหมคะ
ใช่เจอครั้งแรกค่ะ
เออ
เหมือนสองชั่วโมงก็คืออยู่กับพี่ย่าไปเลย
ใช่คือแม่ก็ถ่ายรายการแล้วก็ เขาก็ถ่ายกันไป
ไปกัน
ใช
เออ
โดยที่เราก็ไม่ต้องแบบว่าใดๆเลย
่ ใช่
แล้วว่ามีพี่เลี้ยงเพิ่ม
ปล่อยได้เลย
ใช่
เห็นเห็นคลิปออกมาแล้วเป็นไงบ้างคะพี่ชมเห็นคลิปเป็นไงบ้าง
ก็คือชมเห็นอะชมนึกภาพออกแหละ
เออว่าจะต้องตกยังไง
ก็เวลาเขาเวลาใช่เวลาเขาเจอ
อ่า
เป้าหมายของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเจอเขาเจอเหยื่อของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
พุ่งชน
เออ
เขาจะทำยังไง
อ่
เออ
อื
า
ยายา
อืม
มค่ะ
ย่ามาบอกอะไรเราไหมคะพี่พี่ชม
เขาก็จำชื่อได้เขาก็จะเวลาให้เขาดูในโทรศัพท์ก็แบบพี่ย่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
อืม
พี่ย่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็น
พี่ย่าก็ปลื้มมากว่าแบบเรียกชื่อออกสื่อแบบ
ใช่ ใช่เขาเป็นคนจำคนจำชื่อคนได้เออ
อืม
จำเนื้อเพลงก็ได้แล้วงงมากตอนนี้ร้องเพลงได้แล้วพูดยังไม่ชัดเลยแต่ร้องเพลงแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้เพลงอะไรคะตอนนี้
ร้องร้องเพลงเพลงอะไร
ร้องร้องเพลงอะไรคะพี่ชม
ตอนนี้เพลงอะไรคะ
เออ ตายละเขินจังเลยดูรู้รสนิยมเกลเลย
เพลงอะไรแม่
<laughs> ตอนนี้เขามีเพลง เดี๋ยวชาวเน็ตต้องไป search ดู ชื่อเพลงงูเขียวกินตับตุ๊กแก
แน่นอน
ใครเปิด
หนึ่ง
ใครเปิด
แม่ขอ introduction หน่อยค่ะ
มันร้องไงคะเดี๋ยวลองลองโชว์สิคะลองโชว์สิคะ
ใช่ไหมเธอไป search เอง
เออมัน
งูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วก็มีเพลงอะไรอ่ะชื่อเพลงไปโรงเรียนทุกวัน
อ๋ออ่
เอ
อ่า
า
อ
อ่าแล้วก็ อะไรอ่ะ จะมีอีกเพลงหนึ่ง เป็นส่วนว่าจะเป็นเพลงที่แบบเหมือนเพลงเป็นนักร้องลูกทุ่ง
เด็ก
เออ
เด็กๆอะไรเงี้ย
เออเออ
ๆอ๋อ
แล้วก็ เอ็ม วี เขาก็จะทำแบบน่ารักน่ารักเป็นเด็กๆเล่นกันเองอย่างเงี้ย
เออ
คือเป็นสายโจ๊ะเลยเหรอ
ใช่เขาชอบแบบโจโจ้ใช
เว้ยใครใค่รอืม
แต่นี้ต้นต้นทางมาได้ยังไงคะต้นทางในการ
เออใครเป็นคนเปิด
ป้าป้าเจี๊ยบเปิดให้ฟัง
คุณแม่เปล่า?
ชมก็ไม่รู้ว่าอัลกอริทึมมันจัดให้เขาได้ยังไงอะเออเขาคงไปคงไปเรื่อย
จริงๆ เป็นเป็นเพราะแม่เปิดหรือยังไงคะหรือใครเปิด
เออ
ๆอาจจะพี่ด้วย
อ่
อืม
แต่ว่าก็จะสังเกตว่าถ้าเขาเจอพวกเนี้ยเขาจะเขาจะหยุด
า
อืม
แล้วเขาก็ร้องได้เขาจำเนื้อได้คือชมงงมากว่าจำเนื้อได้ยังไง
อ่า
มันมันเป็นเพลงแบบโจ๊ะโจ๊ะเหรอคะแม่งูเขียวกินตับตุ๊กแก
ก็เพลงแบบ มันก็เป็น เพลงแบบของเด็กอ่ะแล้วเนื้อเพลงมันก็จะแบบ catchy แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
จังหวะสนุก
อ่า
เออแล้วก็มีอะไรอีกนะ เพลงอะไรน้องผมเก่งร้องเพลงก็ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาฟังแบบทั้งวันอ่ะวนไป
เออ
เออ
ค่ะ
เออ
สาย entertain เนาะแม่เนาะ
ก็คือสม
ใช่แล้วก็ชอบเต้นชอบโค
เกลเนี่ย
เออ
ฟท่าจำท่าได้อะไรอย่างเงี้ย
สม
เออ
ได้เชื้อได้เชื้อใครมาคะได้เชื้อใครมา
ฉายาเจ๊เกลหน้าห้าน
งงมากไม่ใช่แม่แน่ๆ
เออ
ใครเดียวไหม
เออตอนตอนนี้เห็นบอกว่าน้องเกลถ่ายโฆษณาไปแล้วคุณแม่
อ่ะ
เอ
พรีเซนเตอร์ลุมแล้วเหรอฮะ
อ ก็มีนิดหน่อยค่ะยังยังได้อีกค่ะ
ว้าย
เอ
เออคุณแม่
ติดต่อได้เลย
อ
สองสองขวบก็คือเอาเลยพรีเซนเตอร์ที่อายุน้อยที่สุดแล้วไหมคะตอนนี้
ได้เลย ไม่หรอกจริงๆพี่ๆเขาก็ห้าเดือนตอนพี่ๆอ่ะ
อ่าอ่าอืมอันนี้ก็คือรอรอ
อืม
on air
ใช่ค่ะรอ on air
อ่า เขาเขาเป็นไงบ้างคะว่าตอนตอนถ่ายอะไรใดๆ
เขาก็เข้าใจนะว่าเขาแบบมาทำชมก็งงว่าจริงๆอะไม่ตอนที่มาทำงานก็ไม่ได้
อืม
brief
อืม
ไม่ได้สอนเพราะว่าอยากให้เขาไม่ได้รู้สึกว่ามาทำงาน
อืม
อืม
อ่าอยากให้
มาเล่น
เอออยากให้เหมือนมาเล่นแล้วก็
จอยจอย
เออช่างภาพหรือว่าผู้กำกับอะไรเงี้ยก็ catch เอา moment ที่เป็นธรรมชาติของเขาให้เขาแบบไม่ต้องรู้สึกว่าเหมือนเขาถูกบังคับให้แสดงอะไรอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเขาก็รู้เองอะ
อืม
ว่าเหมือนถ้าเขาอยู่หน้าเซตเนี่ยถ้ามี backdrop อย่างเงี้ยหรือมีฉากแล้วมีกล้องเยอะๆเขาจะ
เออ
จะต้องมองกล้อง
อยู่เฉยๆแล้วเขาจะ
เออ
ยิ้มธุรกิจ
เออ
เขายิ้ม
เขาจะยิ้ม
เขายิ้มได้เลยไหมคะ
ก็คือประโยคยิ้มหวาน
เขาจะยิ้มธุรกิจแต่ถ้าบอกเขาว่าไหนยิ้มธุรกิจให้แม่ดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ยิ้ม
เออ เออ
แต่ถ้ามายืนอย่างเงี้ย
เขาจะ
เขา
จะรู้งาน
ยิ้ม
จะยิ้มเขาจะรู้ใช่
เลย เออ
คือเหมือนเออเขาต้องแบบ
เออ
เหมือนรู้ว่าต้อง
ต้องมีไฟสองหน้า
เรียกว่ารู้เรียกว่ารู้งานเลยรู้
เออ
รู้
งาน
ใช
งาน
เออแสดง่ว่าแววดารามาแล้วตัวแม่มาละ
มาแล้ว
ดีว่า
อ๋อ
แนวอะไรนะ
เลย
ดีว่าสาว
เราให้ตำแหน่งเลยดีว่า
เลยเหรอ
ใช
ดีว่าคือต้องร้องเพลงด้วยนะแม่นะ
่ แล้วก็เม้งลืม
งูเขียวกินตับ
มีคนกินต่อ
เกี่ยวกินตับตุ๊กแก
เออ
ใช่
แล้วเห็นว่าเขาแบบมาออกกองกับแม่หรือทำงานกับคุณแม่เยอะไหมคะแบบว่า
เออ
ก็เราก็เอาไปด้วยทุกที่อะค่ะแล้วก็
ยาย่า
เออจริงๆอย่างตอนพี่ๆเนี่ยสองขวบเนี่ยก็จะเข้าเนอร์เซอรี่ละแต่ว่ากับคนนี้ก็
เกิดมาเป็นแม่ตัวยาย่า เกิดมาเป็นแม่ตัวยาย่า
หนึ่งก็ขี้เกียจ
แต่ยาย่าได้เป็นเมีย
รับส่งหลายที่ด้วย
เอาไว้
ก็เลยคิดว่าจะเอาไว้กับเราอีกปีหนึ่งก็
เข้า
เออ
จะ
ช้ากว่า
ก็อาจจะเข้าช้ากว่าแต่ก็คือก็เข้าตามเกณฑ์นะคะเพียงแต่ว่าไม่ได้ไปเนอร์เซอรี่ก็ก็จะกระเตงไปด้วยอย่างเงี้ยแหละอืมก็คงซึมซับแหละก็คงเห็นคงพอเข้าใจว่า
เออ
เออมันคือการทำงานอะไรเงี้ยอย่างแต่งหน้าทาปากอะไรเงี้ยไม่เคยสอนเลยแต่ว่าเอ้ยทำไมเห็นอุปกรณ์อะไรแล้วแบบ
เล่นเลยได้เลย
ทำเองเห็นลิปสติกทาปากอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบไม่
อืม
ไม่ไม่เคยสอน
อืม
อืม
แม่คะเวลาเห็นแบบรอยยิ้มยิ้มธุรกิจลูกเราอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บางทีก็หมั่นไส้นิดนึง
เออ
ก็ <laughs> แอบแบบว่า
รอยยิ้มแบบไม่
เออดู
เออ
เมื่อยอ่ะ
ดูดู
คือตอน
เออ
ใช
ที่ออกงานกับครอบครัวก็คือ
่
นางยิ้มอยู่คนเดียว
ก็คือเกลเกลเก็บหมด
ใช่ก็ตลกอ่ะก็ตลกเขาอ่ะแต่มันก็เป็น moment ที่
ห้าสี่
เรารู้แหละว่าก็จะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอเขาโตกว่านี้อีกหน่อยมันก็
สาม สอง หนึ่ง อ่ะ
เขาก็จะใช่ก็จะเป็นอีกแบบแล้วมันก็จะไม่ได้แบบไร้เดียงสาแบบนี้แล้วไง
อ่ะขอขอย้อนกลับไปที่เรื่องของน้องย่านิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
หลายคนมองว่าแบบดูแบบ
มีความเป็นแม่
มีความเป็นแม่เริ่มเริ่มมาเราเห็นไหม
ได้อยู่ได้ได้
ตัวย่า
เออ
ได้อะ คือจริงๆอ่ะเห็นเขาตั้งแต่สมัยที่สายพิพาแล้วเขาเป็นคนชอบเด็กย่าค่ะเป็นคนชอบเด็ก
อืม
ซึ่งเราอะนับถือเพราะเราเป็นคนที่ nature เราอะเราอะไม่ได้ชอบเด็ก แต่ว่าพอเรามาเป็นแม่มันก็เนาะบทบาทความเป็นแม่มันก็ทำให้เราเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างน้องย่านี่ก็คือเห็นเลยอะว่าว่าว่าชอบเด็ก
อืม
อืม
มี
ถ้ามีลูกก็คงสนุก
มีเชียร์เขาไหม?
ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับเชียร์ค่ะ แต่ว่า คือเป็นให้เป็นการตัดสินใจของเขาแหละไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้เชียร์ไม่ได้
อืม
pressure อะไรเงี้ยเพราะเราอะผ่านจุดนั้นมาเออเราผ่านจุดนั้นมาเราก็บางทีเราก็แอบกดดันเวลาคนแบบเออคนมาบิวเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ
คนมาบิล ๆ อืม แต่เห็นแววเขาเลยว่าเขามาแล้ว
ค่ะก็แต่เขาได้แล้วก็จริง ๆ ด้วยอายุเขาก็ยังไม่ได้น่าเป็นห่วงนึกออกไหมคะก็ยังแบบได้แต่ว่ามียิ่งเร็วก็ยิ่งดีนะคะ
อืม จริงร
ไม่ได้กดดัน
เรามี เรามีแซวเขาไหมอะว่า รีบตามมานะ
ได้เลยนะ
ไม่ไม่ไม่ได้แซวขนาดนั้นค่ะ แต่ก็ดูออกแหละว่าเออว่าชอบเด็กรักเด็ก อืมค่ะ
อืม
ถ้ามีก็น่ารักอยู่แล้วว่าเพราะแบบหัวเชื้อเขาดีมาก
โอ้ย
เออเออ
ไม่เพราะเขาบอกว่าเขาอยากมีให้น่ารักแบบน้องเก
น้องแบบ
ล
โอ้โห
เออ
รู้แบบ นะ หัวเชื้อดีมาก คือแบบว่า
โอเค
ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ